บัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายกัมปนาท เมืองไทย ขอปฏิญาณตนต่อที่ประชุม อันมีพระรัตนตรัย นายกสภาสถาบัน คณะกรรมการสภาสถาบัน ผู้บริหารและคณาจารย์
สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนนี้ว่า หนึ่ง ข้าพเจ้า จะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นยิ่งมิ่งขวัญ ของปวงชนชาวไทยทั้งมวล สอง ข้าพเจ้า จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรม และศีลธรรม และมุ่งมั่นในประโยชน์ของประเทศชาติ ยิ่งกว่าประโยชน์อื่นใด สาม ข้าพเจ้า จะใช้ศิลปวิทยาการ ที่คณาจารย์ ได้ประสิทธิ์ประสาท ในการประกอบกิจการงานโดยสุจริต และบำเพ็ญตนให้สมกับเป็นบัณฑิต สี่ ข้าพเจ้า จะเคารพนับถือคณาจารย์ แห่งสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน และผดุงเกียรติของสถาบันตลอดไป